สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า เพื่อนๆ โอ้โห วันนี้ <laughs> อลังการงานช้างมากเลยนะคะตำถั่วตำถั่วถั่วไทยนะคะ ของเราเองจากสวนโอ้ยน่าปลื้มจังเลย ทั้งถั่วนี่มะเขือด้วย มีมะเขือพริกด้วย กระเทียมด้วยของเราทั้งนั้นนะคะ อลังการงานช้างเดี๋ยวมาตำกัน อันนี้ก็แกงฟักทองแกงบวชทำให้พี่ดู มันแผลบเลยนี่ข้นเข้มข้นฟักทองแกงบวชทอดเนื้ออีกใส่กุ้งใส่ปลาหมึกอีกโอ้โหอลังการงานช้างมากเลยวันนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวขอทอดเอ้ยหุงข้าวเหนียวอีกโอ้โห ไม่มีใครอลังการงานช้างเท่ายายแล้ววันนี้ <laughs> เดี๋ยวมาตำถั่วกันเดี๋ยวมากินกันนะคะ หุงข้าวเหนียวอีกนะคะหุงข้าวเหนียวอีกต่างหากสุกหรือยังไม่รู้นะ เออนะ นะคะเพื่อนๆถั่วที่ยายตำอยู่เนี่ยถ้าซื้อเขาอยู่นี่นะถั่วไทยนะ ก็สามสิบสี่สิบบาทนะเนี่ยแค่นี้เออ นี่นะคะเสร็จแล้วตำถั่วน่ากินไหมเพื่อนๆเฮ้ยครั้งแรกในรอบสิบสี่ปีนะคะ นี่ มะเขือ โอ้โห ไปข้าวเหนียวอีก วันนี้กินข้าวเหนียวนะคะไปไปไปเดี๋ยวมันจืดก่อนรีบโอ้ยอยากกินยอด พระยาตะกแตนจังไปไปแวะเก็บยอดยาตะกแตนด้วยเดี๋ยวค่อยกินกันเนาะ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆ มามากินกันเอา กระดาษเช็ดชู่ใส่กระเป๋ามาไม่รู้ไปร่วงหายตรงไหน ทีนี้อย่าให้มันเลอะมือเด้อไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเช็ดมือ อืมมาเด้อ โอ้ยครั้งแรกครั้งแรก พริกไม่ค่อยเผ็ดอ่ะเพื่อนๆนี่นะคะข้าวเหนียว อืมวันนี้จะกินข้าวเหนียว ยายไม่ค่อยกินข้าวเหนียวหรอกเพื่อนๆ เพราะว่า เป็นกินข้าวเจ้าเนาะ นานๆที่ถ้ามีส้มตำอะไรอย่างเงี้ยจะกินข้าวเหนียว อืม อืม ลมพัดเย็น ใส่พริกไปหกเม็ด ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อืม อืม เสียดายขาดเผ็ดไปนิดเพื่อนๆ <coughs> ขาดเผ็ด อืม อืม อร่อย ไม่พูดไม่จาเลยเด้อ <laughs> วันนี้กินข้าวเที่ยงเสร็จทำสวนต่อ ไม่ต้องเข้าบ้าน อืม มันไม่เผ็ด ก็เลยกินผักไม่ค่อยได้ เพราะว่า ถั่วมันก็ผักแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ หุงข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวนะเพื่อนๆ ถ้ามันสุกแล้วก็เอาออกเลย ไปใส่กระติบไว้ เอาไว้นะหม้อหุงข้าวแล้วมันจะแฉะ เนาะมันมันอบอยู่ไงเพื่อนๆ อืม อืม มันเอากระดาษไปร่วงไว้หน่อย อุตส่าห์ฉีกใส่กระเป๋ามาอย่างเดียว ปลาหมึกก็ไม่ได้ตัดมา แล้วกัดสองรอบเดี๋ยวโดนมีคนว่าอีก คำหนึ่งก็ใหญ่แท้ กัดครึ่งหนึ่งเดี๋ยวก็ดราม่าอีก <laughs> อืม ปากแค่นี้แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวยายขอเริ่มต่อหน่อย อืม อร่อย ครั้งแรกที่ได้กินนะเนี่ย บายบายคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ <laughs> ดู เนื้อไม่สนใจหรอกเนื้อเนื้อแดดเดียว <laughs>